ว่า อันนี้น้องปักเป้า น้องปักเป้าแบบกลมๆนะคะ ดูดิ ดูดิ
เนี่ยโต ทำไมมีฟองอากาศด้วยล่ะ
อันนี้น่าจะปลาช่อนเนาะ
อ๋อ
ปลาช่อนทะเลอะไรประมาณเนี้ยแหละแล้วก็นี่น้อง
มันเปียกถ่ายแล้วเวลาถ่ายออกไปแล้วมันมัน มันไอ้นี่
ปักเป้า เอ๊ะหวัดดี หวัดดี
แล้วมันแล้วมันจะตัวใหญ่ไหม
หวัดดี
เฮ้ยเดี๋ยวแต่มันคงจะตัวใหญ่ได้นะ เดี๋ยวถ้ามันไอ้นี่มันคงจะลูกมัน อืมตัวนั้นสวยนะ
มันไปเลยอ่ะหนูมองหวัดดีมันอ่ะ
นั่นมันตายเปล่า
ไหนอ่ะ
เออ นั่นแหละเหมือนปลาได้หิน
มันนิ่ง อันนี้หิน <laughs> แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยอยู่น้องอยู่ อันนี้น้อง
นั่นน่ะ
น้องมีนามว่าอะไรนะคะ อุ้ยน้องอยู่นี่ เนี่ยแต่น้องอะแบบ นิ่งเหมือนก้อนหินเลยอะเห็นไหม
เออมันพรางตัว
เนี่ย น้องพรางตัว เนี่ย น้องแบบอยู่เท่ๆเลยอะแล้วน่ะตัวอะไรไม่รู้อะปลาปักเป้าปะ
นู้นปลาปลา ปลาปักเป้า
เนี่ย อันนี้ก็หญ้า อันนี้หญ้าบอม <laughs> หญ้าทะเล
แย่ทะเล